คนที่ละเอียดอ่อนคุณกำลังเข้าถึงของขวัญของคุณ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าโดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราเป็นกลุ่มที่มีความอ่อนไหวมากและเรามีความสามารถ ในการรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกส่วนของกาแล็กซี่ เราพยายามขยายขอบเขตออกไปให้มากขึ้นหากต้องการเข้าถึง จักรวาลของเราด้วยความอ่อนไหวที่เรามีเรากำลังบอกคุณสิ่งนี้เพราะเราต้องการให้คุณรู้ว่าความอ่อนไหวของคุณเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคุณแต่คุณเริ่มใช้มันได้ดีขึ้นแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณเป็นประสบการณ์กล่าวอีกนัยหนึ่งคุณสามารถฝึกตัวเองให้ไวต่อสิ่งที่คุณต้องการและคุณไม่จำเป็นต้องไวต่อสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากขึ้นที่คุณเคยประสบในชีวิตนี้เพราะความอ่อนไหวนั้นที่คุณมี เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังบอกให้คุณทำคือสิ่งที่คุณ จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยและเราต้องการให้คุณรู้ว่า คุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการเป็นคนอ่อนไหวในชีวิตนี้แล้วแต่คุณก็อยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือที่คุณตั้งใจจะใช้ในชีวิตของคุณมากขึ้นคุณสามารถใช้มันเพื่อช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นตัวอย่างเช่นหากคุณไวต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นและคุณเจอคนที่กำลังลำบากคุณก็จะสามารถรับรู้สิ่งนั้นได้และรู้ว่าถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าหาบุคคลนั้นเพื่อถามพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา หากเป็นคนที่คุณไม่รู้จักหรือรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยคุณก็รู้ว่านั่นคือคนที่ต้องการความรักต้องการการเยียวยาที่มากขึ้นและมีพื้นที่ที่คุณสามารถทำได้เพื่อพวกเขามากขึ้น ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหลายท่านเบื่อที่จะทำสิ่งนี้ รู้สึกเหนื่อยกับการทำสิ่งนี้แต่เรารู้ว่าเป็นเช่นนั้น เพราะคุณยังไม่ได้ฝึกฝนความสามารถจริงๆและนั่นคือ ก้าวต่อไปสำหรับพวกคุณผู้ที่มีความรู้สึกอ่อนไหว ขั้นตอนต่อไปคือการฝึกฝนความสามารถของคุณใช้เป็นของขวัญและเป็นเครื่องมือและใช้มันเพื่อช่วยเหลือตัวเองด้วยดังนั้นเมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องและใช้ความไวในการบอกคุณว่าคนไหนที่จะเข้าหาคนไหนที่ควรจะปล่อยให้อยู่คนเดียวและอื่นๆมันก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่คุณใช้สำหรับตัวคุณเองเช่นกันเมื่อคุณใช้ข้อมูลดังกล่าวเกี่ยวกับข้อมูลที่คุณเห็นหรือได้ยินคุณยังสามารถใช้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อชี้แนะได้ว่าข้อมูลนั้นเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่หรือจะเป็นจริงในความเป็นจริงของคุณหรือไม่ก็ตาม และคุณต้องการความเข้าใจอย่างถ่องแท้มากขึ้นกว่าเดิมในเวลานี้เนื่องจากมีข้อมูลมากมายและมีหลาย วาระที่อยู่เบื้องหลังการเผยแพร่ข้อมูลดังนั้นความอ่อนไหว ของคุณจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสร้างความเป็นจริงขึ้นมาได้เพราะเมื่อคุณไวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในศูนย์กลางทางอารมณ์ของคุณและสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นคุณก็จะไวต่อแรงสั่นสะเทือนของคุณได้เช่นกันและคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นด้วยการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกที่ที่คุณรู้สึกและที่ที่คุณสามารถรู้สึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้สึกจริงๆเพราะคุณสามารถรับรู้ได้ว่าความสุขของคุณอยู่ที่ไหนในระบบจักระของคุณเป็นต้น ถึงเวลาแล้วสำหรับผู้ที่อ่อนไหวมากกว่าที่จะเป็นผู้นำของโลกนี้ที่คุณอาศัยอยู่และตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะเริ่มมองว่าสิ่งนี้เป็นของขวัญและเป็นเครื่องมือและเราพร้อมให้ความช่วยเหลือเราช่วยเหลือด้วยการชี้แนะทิศทางที่ถูกต้องให้กับคุณและมอบเครื่องมือเพื่อให้คุณใช้เครื่องมือที่คุณมีได้ดีขึ้นและเราจะดำเนินการดังกล่าวต่อไป เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ